ข้อ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ mutation นะครับ เขาก็นำเซลล์ไปฉายรังสีแล้วพบว่าเกิดการ mutation ห้า แบบ แล้วก็ศึกษาว่ากรดลำดับกรดอะมิโนเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ปริมาณโปรตีน X เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เซลล์ A นะครับ ก็จะเห็นว่าลำดับของกรดอะมิโนเนี่ยเหมือนกับเซลล์ก่อนได้รับรังสีเลย ซึ่งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของเบสนะครับ เปลี่ยนไปแต่ว่าตัวของกรดอะมิโนเนี่ยเหมือนเดิม ซึ่งเราก็เรียกแบบนี้นะครับว่า silent mutation ยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นเช่นใน serine นะครับ serine เนี่ยคือตัวของโคดอนที่แปลงเพื่อได้ serine เนี่ยคือ ยู ซี นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็น U เป็น C เป็น G เป็น A นะครับ ได้หมดเลย ซึ่งถ้ามันเปลี่ยนกันตัวสุดท้ายอย่างนี้นะครับ ก็ต่อให้เปลี่ยนก็ยังได้ serine อยู่ดี ก็คือ silent mutation นั่นเองครับ ส่วนเซลล์ B นะครับ ตัวไกลซีนเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็น aspartate ซึ่งการเปลี่ยนลำดับแล้วได้กรดอะมิโนตัวใหม่เนี่ย เราจะเรียกว่า missense mutation นะครับ missense mutation นั่นเองนะครับ ส่วนเซลล์ C นะครับ ก็กลายเป็นว่าหลังจากอะลานีนนะครับ ตัวนี้กลายเป็นว่าหลังจากนี้ไม่เกิดการสร้างกรดอะมิโนขึ้นมานะครับ การไม่สร้างกรดอะมิโนขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นการที่มัน mutate แล้วมันได้กลายเป็น stop codon แทนทำให้มันหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เราก็จะเรียกการได้ stop codon นะครับ ก็คือ stop codon มาเนี่ย เราจะเรียกว่า nonsense mutation นะครับ mutation ส่วนตัวข้างล่างนะครับ ก็มันจะเกิดจากการที่ตัวของลำดับเบสเนี่ยมีการเปลี่ยนไปทั้งแถบเลยนะครับ เพราะว่าตัวของอะลานีนนะครับ แล้วก็ซิสทีนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นวาลีนหมดเลย แล้วก็พอมาเป็นวาลีนแล้วก็มาหยุดที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนที่เปลี่ยนแล้วทำให้ข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนขยับไปเป็นแถบๆนะครับเขาก็มันคือ frame shift mutation นะครับ frame shift mutation ซึ่งอาจจะเกิดได้จากการ insertion นะครับ insert หรือว่า deletion นั่นเอง เกิด delete นะครับทำให้เฟรมมันเคลื่อน ซึ่งการ frame shift เนี่ยก็จะอาจจะ shift เพราะว่า insert หนึ่ง หรือ สอง นะครับ เพราะว่าถ้า insert สาม เนี่ยก็คือเฟรมการอ่านจะยังเหมือนเดิมแค่อาจจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งมาเพิ่ม หรือว่าอาจจะหายไปตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนในอันสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวของลำดับกรดอะมิโนนะครับ เป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าปริมาณโปรตีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่า ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่มีการ duplicate นะครับ duplicate ของตัวแบบว่ายีนที่ทำหน้าที่ในการสั่งการขึ้นมา สาม เท่าอะไรนี้ครับ ซึ่งไม่ได้เป็นการ mutation ที่แบบว่าอยู่ที่ตัว base pair นะครับ อยู่ที่ตัวเบสแค่ในเบสเบสเดียว หรือว่าในสายแค่ไม่กี่ตัวแล้วอะไรนี้ครับ น่าจะเป็นการ mutation ที่ระดับใหญ่กว่านั้นนะครับผม ถ้าเรามาดูที่ choice เนี่ย ก็เซลล์ A มีการ mutation ระดับโครโมโซมก็ผิดนะครับ เพราะว่า silent mutation เนี่ยก็เกิดขึ้นมาที่เป็น point mutation นะครับตรงนี้ ส่วนต่อมาก็คือเซลล์ B นะครับ มี mutation จากการเพิ่มขึ้นหรือหายไปของสามนิวคลีโอไทด์ ซึ่ง missense นะครับก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็น base substitution นะครับ แบบ point mutation ซึ่งก็ไม่ใช่การ insert หรือว่าใส่ไปสามนิวคลีโอไทด์อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ใช่ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ส่วน C นะครับก็คือเกิด mutation แบบ non disjunction non disjunction นี้นะครับก็คือเหมือนเป็น n บวกหนึ่งหรือว่า n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวชุดแล้วมันเกินมา หนึ่ง แท่งหรือขาดหายไป หนึ่ง แท่งเลยนะครับ อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันนี้แค่เปลี่ยนเป็น stop codon เฉยๆ เพราะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ ส่วนข้อ D เซลล์ D เนี่ยก็คือเกิด mutation จากการเพิ่มขึ้นหรือหายไป หนึ่งถึงสอง นิวคลีโอไทด์ก็คือเหมือนที่เราบอกนะครับว่ามันเกิด frame shift ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงใส่หรือว่าเอาออก หนึ่ง หรือสองนิวคลีโอไทด์นะครับ ก็ถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนเซลล์ E ก็คือเกิด mutation แบบ frame shift ก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่าเป็นการ mutation ที่ไม่ใช่ระดับของตัวสายลำดับ ดี เอ็น เอ หรือว่า อาร์ เอ็น เอ แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกของแบบว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของยีนหรือว่าโครโมโซมแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ใช่นะครับ มันก็เลยตอบข้อ สี่ นั่นเองนะครับ